สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง easy home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาสูตรเติมวิตามินให้กับผิวนะคะ อยากผิวขาวใสนะคะ รวมถึงนะคะทำให้หน้านั้นนะคะลดกระจุดด่างดำได้นะคะ จากภายในมาฝากกันนะคะ เป็นเครื่องดื่มถึง3ชนิดค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ส่วนแรกกันนั่นก็คือแครอทนะคะ จะช่วยในเรื่องวิตามิน A นะคะ แล้วทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะหน้าเราใสนะคะ บูตจากภายในเลยค่ะ หั่นเตรียมไว้นะคะ ท้ายนะคะ ส้มจำนวน3ลูกค่ะ ส้มเรารู้อยู่แล้วนะคะ ว่ามันมีวิตามินซีสูงนะ อันนี้ซื้อลดราคามานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะแกะด้านในนะคะ เอาแค่นะคะ ในส่วนของเปลือกในส่วนของกลีบมันแล้วก็ลงไปคั้นนะคะ แยกกากกันนะคะ ก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะคะ เราก็จะใส่ผลไม้ที่เราชอบลงไปนะเราอาจจะมีผักก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือเราต้องการที่จะเป็นสีประมาณนี้นะ ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีที่อย่างนี้นะปิดนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็น เอาละค่ะ เราเริ่มคั้นแล้วค่ะ เสิร์ฟกันนะคะ น้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะทำกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ในการเตรียมมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เราก็จะใช้นะคะ ประมาณ 250 กรัมนะคะ และเกลือนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ขยำให้เข้ากันนะคะ เพื่อล้างยางออกนะคะ และก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราถึงใส่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ยางมันหมดนะและ ค่ะ เราก็จะใส่น้ำนะคะ น้ำสะอาดลงไป 1.5 ลิตรนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ตามด้วยใบเตยขมวดนะคะ เพื่อบำรุงหัวใจกันนะคะ สูตรนี้นะคะ คนทานเบาหวานก็ทานได้นะคะ เพราะเราจะไม่ใช้น้ำตาลเลยนะคะ สูตรนี้บำรุงปอดด้วยค่ะ ค่ะก็เราก็จะตั้งให้มันเดือดสักครู่นะคะ เพื่อให้น้ำใบเตยนี้ออกนะคะสรรพคุณเยอะๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะใช้น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยนะคะ ซึ่งนะคะคนทานเบาหวานทานได้นะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะพอน้ำมันเดือดเราก็จะใช้น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ต้มไปเลยค่ะ จนกว่าจะเดือดนะคะ แล้วก็เปื่อยนะคะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ที่มีทั้งวิตามินซีนะคะ ที่เต็มเปี่ยมรวมถึงบำรุงหัวใจและปอดนี่นะคะ เราจะได้น้ำแบบเต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกรองกันนะคะ รวมถึงนะคะเอากากพวกนี้คั้นให้ได้เยอะที่สุดค่ะ เราจะใช้ตะแกรงอย่างนี้นะคะ รองไว้นะคะ มันก็จะได้น้ำอย่างนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะขยี้นะคะ ในส่วนของเนื้อนะคะ ของมะม่วงหาวมะนาวโหกันด้วยค่ะ เดี๋ยวจะขยี้กันนะคะ เราจะขยี้นะคะ เพื่อให้ได้นะคะเม็ด เพื่อให้ได้เนื้อเพื่อ เราจะขยี้นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ได้เนื้อนะคะ แล้วก็เอาสารนะคะที่สำคัญนะคะ ที่อยู่ที่เปลือกให้ได้มากที่สุดนะคะ เราสามารถเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็งได้นะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ จะใส่ขวดไว้นะคะ เก็บไว้ได้ประมาณ1อาทิตย์ สูตรนี้สามารถทำขายได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นสูตรสำหรับคนรักสุขภาพจริงๆนะคะ เราจะเสิร์ฟกันนะคะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้น้ำมะม่วงหาวตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องหั่นสับปะรดกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆหั่นสับปะรดกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะนำไปปั่นกับน้ำเปล่านะคะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ เราถึงจะเอาไปต้มกันนะคะ โดยที่เราจะใช้นะคะ สารแทนความหวานแทนน้ำตาลกันนะคะ เพื่อที่จะให้คนเบาหวานกินได้ด้วย แล้วก็ช่วยเพิ่มนะคะในการ เพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็เพิ่มนะคะ ปอดให้แข็งแรงกันนะคะ ซึ่งเราจะเลือกใช้น้ำหล่อฮังก๊วยกันนะคะ จะหั่นกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาปั่นกันนะคะ โดยเราใช้เครื่องปั่นในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วใส่น้ำนะคะ ประมาณท่วมนะ แล้วปั่นกันค่ะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำกันค่ะ จะต้มน้ำไว้นะคะ รอจนเดือดนะคะ แล้วถึงจะใส่ในส่วนของสับปะรดปั่นกันนะคะ ค่ะ เราก็ใส่สารแทนความหวานไปนะคะ เป็นน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยนะคะลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เทสับปะรดปั่นลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะ ต้มให้เดือดสักครู่นะ แล้วก็ทิ้งให้เย็นนะคะ แล้วเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ เราก็จะเสิร์ฟนะคะ คู่กับน้ำแข็งนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรบำรุงปอดได้ด้วยนะคะ และเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ เพิ่มวิตามินซีได้ด้วยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ สำหรับน้ำสับปะรดนะคะ สูตรเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ โดยเฉพาะปอดค่ะ
เป็นไงมั่งคะ เครื่องดื่มทั้ง2ตัวหาซื้อไม่ยากเลยนะคะ อุปกรณ์ในการทำมีไม่เยอะเลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าอยากหน้าใสจากภายในไม่ต้องซื้อวิตามินซีทานกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ